บรรยากาศยามเช้าอยู่ที่ เฮือนพัก น้องน้ำมีนะครับ เมืองยมราช แขวงคำม่วนสปป.ลาว นี่คือเวลาประมาณ6 โมงเช้า เช้านี้บรรยากาศแดดแต่เช้าเลยครับ มี หมอก หรือว่าละอองอยู่ภูเขาโอ้บรรยากาศ ดีนะครับ บรรยากาศดีเช้านี้ เวลาสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับยังอยู่ที่บ้านพักบรรยากาศเช้าๆพาพี่น้องชมบรรยากาศ เพิ่งออกมาจากห้อง เช้านี้บรรยากาศดีนะครับสดชื่น6 โมง มีแดดละ แดดขึ้นแต่เช้าๆเลยบ่มีฝนนะครับมีฝนช่วงกลางคืนนะครับแต่ว่าตอนเช้าเช้านี้บ่มีฝนก็เฮ็ดให้บรรยากาศดีก็เลยพาพี่น้องชมบรรยากาศนำกัน ตอนนี้อยู่ทึ่งชั้น2ของ บ้านพักนะครับนี่ คืนละ100 กว่าบาทถ้ามันตีเป็นเงินไทยก็ครับ120,000หรือว่า120,000กีบนะครับ ของพักกะโอ้ดี มีหม่องนั่งเล่นพร้อม ชมบรรยากาศเดี๋ยวเข้าไปเบิ่งห้องพักซะก่อน อันดับแรก นี่ครับ ห้องพัก นี่ผมนอน09ก๊อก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 แก้ผ้าอยู่ไหมครับสวัสดีครับ
ไม่แก้ครับมาเลยครับ
โอ้ ผมนอน
Good morning
Good morning ครับผู้ใดดำแอดเวนเจอร์
โอ้ กำลังหาเสื้อใส่อยู่ครับ
ว่ากำลังหาเสื้อใส่ว่ะเอาใส่เสื้อแล้วกันเอาเซ็นเซอร์แล้วกันเซ็นเซอร์กัน
อ๋อได้อยู่ครับได้อยู่
ได้อยู่แล้วได้อยู่แล้ว
โอ้แจงพอดีเลยคุณอ่ะ
โอ้แดดบรรยากาศกำลังดีเลย
ยอดครับภูเขาครับบ้า
นี่เรานอนนี่ครับพาพี่น้องมารีวิวห้องนะ
ภูเขา
พี่ยักษ์อันนี้คือ120,000กีบ
120,000
120,000ก็ตกเป็น200ละ200ประมาณ200
มัน200ห้อง200
200นิดๆเป็นเตียงคู่นะครับ
แต่ว่าวิวหลักล้าน
วิวหลักล้าน
ห้อง 200วิวหลักล้านอ่ะถ้าอยู่บ้านเฮาวิวยังสีอ่ะเป็นยังไงราคา
<laughs> โอ้สมภละ แมน
อยู่โอ้หลักพันหมดแล้วครับ
แมนแมนแมน
หลักพัน
อันนี้พาพี่น้องมาเบิ่งห้องซะก่อนครับ
200
200 บาทนี่ย่างออกไปนี่
อ่ะ
ย่างออกไปปุ๊บมาเบิ่งวิวครับบาทนี้6 โมงเช้าแบบแดดแบบแจ่มใสเลยครับ มีระบบความปลอดภัยมีกล้องวงจรปิดมีอย่างเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับบ้านพัก เพื่อที่ห้องบ้านพักนะครับเฮาก็อาจจะห้องเกรสเฮาส์หรือรีสอร์ทหรือ โรงแรมครับ นี่เด้ เงินพัก ห้องเงินพัก น้องน้ำมี โอ้นะวิว
ครับวิวครับ
น้องนามี่เห็นว่าครับ
โอ้ครับพระวิว
วิว
วิวแล้วครับ
สุดยอดเลยครับ6 โมงเลยนี่พี่แขกบรรยากาศ6 โมงแบบแดดเปรี้ยงแล้วเศร้าเลยเนาะ
เดี๋ยวก็มีฝนลง
เอานี่ละบรรยากาศทั้งสี่ละยังได้เห็นภูมิประเทศ
สุดยอดวิว
นั่นคือถนนทางหลวงหมายเลข13นะครับ แหมมันเป็นสามแยก
12
ถนนทางหลวงหมายเลข12ครับ นี่เป็นทางแยกนะครับ ขึ้นไปนี่ไปคำม่วนไปตัดเข้าถนนทางหลวงหมายเลข13ลงไปทางพุ่นก็สิไป ทาง แขวงบริคำไซไปเมืองปากกระดิ่งทางพุ่นนะครับ ไปทางพี่กะ อันนี้จะคือตัวคำม่วนแล้วก็ลงไปทางพี่กะไปสวรรณเขต ทางหลวงหมายเลข12ก็สิมาทางพี่ ขึ้นไปทางพี่เพิ่นห้องหัวผู้หรือว่าเมืองนากายอ้อมไปทางพุ่นก็สิไป คำเกิดหรือว่าหลักเศร้าก็สิวนเข้าทางหลวงหมายเลข8แล้วก็ตัดเข้า13คือเก่าจังซี่นะครับเป็นเส้นทางการท่องเที่ยวส่วนเส้นนี้มาพี่ นั่นคือทางไปเวียดนามนะครับ ทางไปเวียดนามเป็นสามแยก เด้ ยมราช ท่าแขกนี่นะครับป้ายเป็นสามแยก บรรยากาศดี นี่ครับวิวหลักล้าน แต่ค่า รีสอร์ทหรือโรงแรมหลักร้อยครับ บ่ได้มาโปรโมท เพิ่นนะครับเพิ่นบ่ได้จ้างนะครับนี่แต่ว่าอยากให้พี่น้องได้เห็นบรรยากาศแล้วก็ถ้าแม่นพี่น้องมาเที่ยวนะครับ มาเที่ยว สามารถเช่ารถอยู่ที่คำมวน หรือว่าเมืองท่าแขกนี่ขี่มอไซค์มาบ่มีหม่องพักย่านมาแล้วบ่มีหม่องพักนี่แหละครับ ได้เห็นบ้านพักได้ติดถนนเลยเด้รถผมก็จอดอยู่นี่ ติดถนนแล้วก็ราคาหลักร้อยแต่วิวหลักล้านครับมีโอกาสลองมาเที่ยวมาสัมผัสพุ่นนะ ภูเขา ของคำม่วนที่เขาแนมมาจาก นครพนมเห็นภูเขาซ้อนๆกันอยู่นี่แหละครับ บรรยากาศเช้านี้ โอ้ไกล นะครับธรรมชาติอยู่ที่สปป.ลาวเป็นอุดมสมบูรณ์ โดยเฉพาะหน้าฝนนี่เขียวชอุ่มชุ่มชื่นครับตื่นขึ้นมา เนาะผู้ไทยดำ แอดเวนเจอร์
ยอดเลยแล้วมันมีหมอกมีเมฆก็ลอยลงมา
ผู้ไทยดำเนี่ยเพิ่นมาบ่อยนะครับบ้านไอ้ จนลึงกันกับเจ้าของบ้านพักอยู่นี่
ครับ หมอกมันลงมาแล้วมันบังภูเขาฮะบังภูเขาแล้วมัน งาม
เนาะ นี่ดิ
งามมันพูดแล้ว
บ้านน้องปาดกันนะครับ
ซับซ้อน
นี่บ้านน้องปาด ใกล้ๆเลย
นี่นะไป
บ้านน้องปรารถนาเนี่ย ติดๆกับบ้านพักครับ โอ้ล่ะบรรยากาศ พี่ทางไปเวียดนามครับทั้งพี่ มีแต่ภูเขาครับอ้อม360องศาเป็น ภูมิประเทศเป็นภูเขา โอ้บรรยากาศดีครับ
มา
อ๋อปานอยู่ประเทศจีนนะ
เดี๋ยวเรา ฮะ
นั่งใส่โต๊ะเดี๋ยวปานอยู่ประเทศจีน
你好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 
โอ้ เก้าอี้มันคือคักนะพี่น้องนะ
你好
มาครับมา
มา
สวัสดีครับสวัสดีครับ
มาเลย
โอ
ไป้
มีแต่คนไทยตัวนี่นอนพักอยู่นี่
โอ้ไปจังไหนไปจังไหนไอ้เก้าไอ้เก้า
จากไสครับ
มาจากสกลนครครับ
ไอ้เก้าไอ้เก้า
ครับ ไอ้เก้า
ไอ้เก้า
โอ้จากสกลนครมีแต่คนไทยตัวมานัดเจอกันบนที่ไหนเนี่ย
ครับมีผู้หนึงกับพักครับมีผู้หนึง
บ่
เพิ่นมา
มีแสดงว่ามีคนไทยพักหลายยุคหลายคนบ่ครับเนี่ย
กับเบ้า แมนครับเพิ่นมากับเบ้านาย
อ๋อ
เบ้านายก็มา
มากินข้าวมา
กินข้าวเลย
ไอ้เก้ามา
ไอ้เก้าไป
ครับครับครับห้องทองแล้วกันห้องทองแล้วกัน นี่เอาง่ายๆครับกินกันง่ายๆมีหมกปลา
ทองทองทอง หมกป่าแล้วกันเนี่ย
กับข้าวเหนียวหนึ่งปั้นครับมากินข้าวน้ำกัน
แนมกันแนมมูเราไป
ครับ
กินหมูก่อนเออ เป็นไหน
เอามึงดู
อืม โอ้ เปิดแล้วมา
ครับ มาเด้อมาเด้อมาเด้อ ครับคนไทยเฮามีแต่คนอยู่หันห้องมากินข้าวนำกันครับพี่น้องเฮา <laughs> บ่
ใช่
โอ้บ่ได้นัดกันอีหลีนะครับอันนี้บ่แม่น อย่างกับคอนเทนต์นี่บ่ได้นัดกันเลยครับบ่ได้นัดกัน มากันโดยบังเอิญแต่ว่านัดกันผมกับผู้ได้ดำนี่นัดกันนะครับ
มีแต่พี่แต่น้อง
ตั้งใจมา
มาที่แขวงนี้เมืองนี้กับพี่แต่พี่แต่น้อง
โอ้ มาพี่น้องครับกินข้าวเช้านี่น้ำกันซะก่อน
อืม
หมกปลา
ข้าวเหนียวร้อน
ครับอันนี้เป็น เอ็นเด้อนี่พี่น้อง เอ็นที่เป็น สีกๆเอาไปตากแห้งแล้วมาทอด เอ็นงัว
เอ็นงัว
เอ็นงัวครับ
อ่ะ อืม
กรอบเหนียว
เหนียวเลย
บ่เศร้ากรอบหรอวะ
อืม
ข้าวเหนียวหนึ่งปั้น
เมื่อวานก็กรอบอยู่
สองคนครับ มากินข้าวเช้านี้
โอ้ห้องท้องมาได้
ห้องทองครับน้องกัน
ครับ ไม่ง่าย ข้าวเหนียวนี่ข้าวเหนียวอยู่ในเบิร์ดนี้ เข้า มาเล่านี่เบิร์ด นี่เบิร์ดนี่ นี่เบิร์ดมีแต่เนื้อหมา <laughs> มัน ยังกินเหรอ มีอยู่หมกป่าหมกป่ากับหมกหมู เอาป่ามากินแล้ว สั่งหมกป่าไปสองห่อเอาห่อเดียว
เอ้า ของคนไทยอีกแล้ว
เฮ้ยสิไปนอนข้างล่าง นอนเต็งผ่านงานเป็นงานโลก
บ่ นอนใส่
โอ้มาบอกคนไทยอีกแล้วบาดเนี่ย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
มาต่อใส่ครับ
มาแต่ สกลนคร
สกลนครอีกแล้วโอ้มีแต่ไทยบาทเดียวกันอ้าวพ่อคนดังครับบ่าวนายสาราดิโอครับ
ครับผม
บ่ได้นัดกันเลย
มา
อันนี้ต้องเว้า
ตื่นเช้ามายังบอกกัน ว่านอนหมองเดียวกันอยู่แล้ว
แมนครับแมนบ่ฮู้พร้อมว่านอนหม่องเดียวกันอีก มา ไอ้ก้าวมา ครบเราบอกคนไทยเขามีอีกบ่ มีอีกบ่มีคนไทยอีกบ่ครับ ห้องมากินข้าวแล้วกัน
พ่อเป็นสุของไม่เข้าใจอยู่บ่
บ่ฮู้เด้ ออกมาได้พ้อกันโอ้นี่แหละความบังเอิญเนาะ
ตื่นเช้ามาพ่อ เก็บของมาพ่อเป็นประเดี๋ยว
เพิ่นพี่น้องเพิ่นอาจจะบ่เชื่อแต่ว่าอันนี้เว้าด้วยความสัตย์จริงนะครับบ่ได้นัดกันอีหลีบ่ฮู้ว่าเพิ่นอยู่พี่พร้อม
นี่ให้สด
บังเอิญ
แต่ว่าผมกับผู้ใดดำนี่นัดกันมาครับ
ตื่นเช้ามาครับ เสียงเข้ามันดังเล่นมาเลยเสียง
แม นย่างออกมาเพราะว่าหม่องนี้มันเป็นหม่องนั่งเดียวของสั้นเทิงนะครับย่างออกมานี่ต้องเห็นกันหมด ข้างนอกกับหม่องชมวิว
เอาไหมครับ
พาพี่น้องไปชมวิวหรือวะ
มา ครับมาเอาแล้วครับ แมนมากินข้าวซะก่อนครับค่อยว่ากันสิไปทางใดมาทางใดผู้เฒ่าว่า
มา
เดี๋ยวนั่งคุยกัน
เบียร์มีในตู้เย็น
ถาม สารทุกข์สุขดิบกันครับบัดนี้
มาบอกกันแบบนั้นเลย
ความบังเอิญ
บ่ได้
ไม่มีในโลกแต่บังเอิญนี่ลิ
นัดหมาย
<laughs> ไปครับฮะ บ่าวนายสาราดิโอพักหมองเดียวกันคือกันครับ ไป รถยนต์ เดี๋ยวจะพากันไปกินว่ามี เมนู ต้มปอกต้มเป็ดมาสั่นครับ นี่คือถนนทางไปเวียดนามนะครับเนี่ย บรรยากาศ สายๆ ออกมาจากที่พักครับ นะครับการเอารถมากะ บ่ได้ยากนะครับ บ่ได้ยากขับง่ายพร้อมครับ เพราะว่าเขามีทักษะการขับรถกันทุกคนอยู่แล้วไป อะไรก็
มาเดินทาง
ไปทางไหนก็
มาพี่กินเฟอก่อน
เอาผมกินนี่ปะกินใส่ร้านไหน
เอา ร้าน
บ่เอาไป
เฟอแซ่บ
เฮ้ยดำเป็นไปก่อนนะครับ ว่าโอ้มีหลายช่องหลายคนมากแบบไม่ได้นัดหมายกันเลยนะครับ
มีแต่สกลนครได้มา
นี่แต่ให้สกลนครมากท่าน อาจจะไป
เต็มอยู่
ต้มเป็ดลาบเป็ดกันอ่ะเดี๋ยวยัง
เออ
พาพี่น้องไปชมบรรยากาศแต่ว่าตอนนี้เรา
ครับเดี๋ยว
ขออนุญาตไปห้องทองกัน
ไปกินเฟอสัก
เมนูที่มาเล่านี่ ที่กินประจำเลยคือข้าวเปียกหรือกับเฟอนี่แหละครับ
เฟอ ว่า ไป
สบายดีผู้สาว
โดยสบาย
ตำบักหุ่งมาเลยขายตำบักหุ่งมาป่ะ โอ้ มีผู้สาวขายตำบักหุ่งมาครับมีเฟอแล้วแวะกินเฟอหรือว่าข้าวเปียกกัน อันนี้เป็นจิ้น เนื้อไอเนื้ออย่างเนื้องัวป่ะจิ้น เนื้อจิ้นงัวหรือจิ้นควาย
ตุ้มซีนหยัง
จิ้นงัวเนาะ มีเนื้อขาลายพร้อมนะครับ สบายดีผู้สาว ร้านอยู่ติดถนนเลยทางไปเวียดนาม เมืองยมราชครับเขามากินข้าวเปียกแล้วก่อน ขายเท่าไหร่เนี่ย
50,000
50,000ตำบักหุ่ง เฝอ ตามสั่งแบบ แล้วกินแล้วกัน เมนูที่ ผู้ที่มาเที่ยวลาว ผมว่าต้องได้กินแทบทุกท่านนะครับที่มาสปป.ลาว เป็นเมนูยอดฮิตนั่นก็คือ ข้าวเปียกกับ เฝอผม บ่าวนายเป็นเฝอครับ เฝอก็เป็น ก๋วยเตี๋ยวนะก๋วยเตี๋ยวฮะละ
คล้ายๆกันก๋วยเตี๋ยว
ลักษณะเดียวกันละครับ
นะเฮ็ดแบบเดียวกันแต่เครื่องปรุงแตกต่างกัน
ข้าวเปียกเนี่ยก็คล้ายๆก๋วยจั๊บยวนบ้านเฮาล่ะครับ แล้วก็จะมี เส้นนี่ที่เป็น เส้นที่เหนียว อันนี้เป็นข้าวเปียกไก่ผสมหมูนะครับ ฮะให้กินอีกตอนหนึ่งหมูกรอบ
อืม
นะพี่น้อง กินข้าวกัน สาวน้อย ชื่อว่าอะไร ฮะ น้องวี่เรียนอยู่เรียนยังเรียนหนังสืออยู่ป่ะ เรียนท่าแก่เรียนอยู่มอะไรม.5 ปีนี้เนาะอ๋อน้องดี้ม.5
โอ้มหาแล้วบ่คือตัวน้อยแต่มหา
ม .5 ครับมาครับพี่น้องครับมาเนี่ยอ๋อมีนี่ผมเนี่ย
มาเด้อครับกินข้าวนำกัน
ขาไล่ลูกจิ้มครับ สินงัวมาครับ ลองเบิ่งอันนี้ก่อน แจ่วขม หม้อซอยจุบอ่ะ
อือฮึ
<laughs>
เอาไปกินดิบ
มาครับมา